นี่
พร้อมไป
ฉันต้อง
ฮึบ ฮึบ
ไม่ต้องโดด
ฮึบ พี่ไม่ต้องโดดแต่เก๋โดด ไป ไปแล้ว มาเลยหนึ่งนาทีเร็ว นี่ยังไม่ทันได้ออกเลยทำไมเหงื่อออกแล้ว
กินชาไง
กินชาช่วยเพิ่มเผาผลาญยังไม่ทันได้ออกเลยมาซะแล้ว น้ำออกง่ายเหลือเกินอ้าว
ใครอยากเห็นมิกกี้หอบวันนี้แหละมิกกี้หอบมิกกี้หอบ
มิกกี้หรือมินนี่มินนี่
เจ๊มินนี่เจ๊มิกกี้
เออมินนี่จะหอบเปล่าเนี่ยวันนี้อ้าว ไป แล้ว ฮึบ
ออกกำลังกายด้วยนะคะ
ไป
เราก็ได้ดูสาวติงต้องสองคน สาวติงต้องสองคน
เขาเรียกคิกขุไหม อ้าวชก ชก ชกไป อ้าว อ้าว ไป